คนไทยบางส่วนที่ยังทุกข์ยังเดือดร้อนอยู่นี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะยังไม่รู้จักมิตรดี ไปคบ มิตรชั่วไปส่งเสริมมิตรชั่ว ง่ายๆเลยนี่เลือกนักการเมืองเนี่ย เลือกนักการเมืองไปในสภาเนี่ย เอ้า ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย เลือกพรรคอะไรเยอะล่ะพรรคส้มพรรคแดงเพียบเลยใช่ไหม แม้แต่ พรรคสีอื่นๆที่นิสัยไม่ดีก็มีใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นก็ไปเลือกคนไม่ดีเข้ามาเพียบเลย อันนี้แหละ คนไทยยัง ยังไม่รู้จักใครเป็นมิตรดีแต่ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะไอ้พรรคที่สมัครเกือบจะหาคนดีแทบไม่ได้เลยนะไอ้ทั้งหมดไม่รู้จะเลือกใครเหมือนกันนะโอ้ยอาจารย์ก็ปวดหัวแทนเหมือนกันนะ <laughs> เออ ภาษาหรอกนะจริงๆก็ไม่ได้ปวดหัวหรอกเข้าใจอยู่มันเป็นวิบาก ไม่มีคนดีจะให้เลือกเกือบจะไม่มีให้เลือกคิดดูสิ หาคนดีเลือกยากยาก ยากยากแต่ที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งยากใหญ่เลยมันโอ้โห เฮ้ย อะไรนะ เลือกเลือกเลือกอะไรเลือกเฮียเหรอเลือกเฮียก็ไปเจอจันไรเหรอ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันมันไม่รู้จะไปยังไงนะเขาก็เลือกกันโอ้น่าสงสารจริงๆนะอาจารย์ก็ไม่รู้จะว่าไง หรือแม้แต่การ การรู้จักว่าใครจะพาเขาอยู่รอดจะเป็นนักการเมืองที่ในสภาก็ตามที่สมัครหรือจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในสังคมก็ตามนะ คนไทยเนี่ยยังไม่ได้รู้จักเท่าไหร่นะ ว่าใคร ใครความคำสอนของใครองค์ประกอบของใครจะพาเขาอยู่รอดนะเขายังไม่ได้รู้จักเท่าไหร่นะ ถ้าเขารู้ป่านนี้เขาไม่ทุกข์ขนาดนี้หรอก เขายังไม่รู้ พอศึกษามากขึ้นมากขึ้นจึงจะรู้ว่าใครคือมิตรดี เพราะมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของความพ้นทุกข์ ถ้าตามหาไม่เจอก็ทุกข์อย่างนั้นแหละ ทุกข์อย่างนั้นแหละถูกหลอกอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยมาเจาะไอ้ตรงเนี้ย คือการประพฤติปฏิบัติจะหลงทาง หลงทางแล้วชีวิตก็เต็มไปด้วยทุกข์ ถ้ามันถูกอะ ไม่ทุกข์ขนาดนี้หรอก ถ้าได้องค์ความรู้ที่ถูกต้องจากมิตรดีนะได้องค์ประกอบได้องค์ความรู้ที่ถูกต้องจากมิตรดี ที่มีความรู้ในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ พ้นชั่วให้ได้สุขแท้ดีแท้ไปเป็นลำดับนะถ้าเขาได้พบ ท่านเหล่านั้นกลุ่มคนเหล่านั้น ที่มีความรู้ที่เอาตัวเองรอดได้จริง แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดได้จริงถ้าเรียนรู้ตามแล้วก็ทำตามเรียนรู้ตามร่วมไม้ร่วมมือตามทำตามเนี่ยรอดไปแล้ว รอดไปแล้ว แต่ที่ยังไม่รอดยังทุกข์ยังลำบากอยู่นี่เพราะตามหายังไม่เจอ แต่ก็ไม่ใช่ง่ายนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสัมมาทิฏฐิสิบ นะข้อที่สิบ องค์ความรู้ที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ในมหาจัตตารีสกสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ยืนยันนะ ว่า ต้องรู้จักว่าใครคือสัตบุรุษหมู่มิตรดีที่จะพาชีวิตเราพ้นทุกข์ได้ ก็ต้องรู้ ที่จะพาพ้นทุกข์พ้นชั่ว พาได้สุขแท้ดีแท้ไปเป็นลำดับ แต่ องค์ความรู้ที่จะรู้ว่าใคร คือสัตบุรุษหมู่มิตรดีที่จะพาชีวิตตัวเองพ้นทุกข์นั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันยากยิ่งกว่าฟังยากยิ่งกว่ายิงธนูสิบดอกไปในที่ไกลๆแล้วให้เข้าจุดเดียวกันนะยิงสิบครั้งเลยให้เข้าไปที่เดียวกันไกลๆนะมันง่ายไหม ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยนะยาก ยาก นี่แหละท่านบอกว่าสัมมาทิฏฐิ องค์ความรู้ที่จะรู้ว่าใครจะพาเราพ้นทุกข์ยากกว่านั้นอีกท่านว่างั้น ยากกว่านั้นอีก แล้วที่ว่ายากเอาขนขนทรายขนเก้งขนกวางมาจักเป็นสิบแฉก ให้เท่ากัน ง่ายไหม โอ้ มันก็ยากบรมยากแล้วมันมาจักเป็นสิบสิบแฉกให้เท่ากันแต่พอเท่ากันเสร็จนะให้เอาปลายขนนี่ชนกันห้ามพลาดเลยนะง่ายไหม ไม่ง่ายเลยใช่ไหมยากไหมยาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัมมาทิฏฐิจะรู้ว่าใครเป็นคนดีที่แท้จริงที่จะพาเราพ้นทุกข์ พาได้สุขแท้ดีแท้ยากกว่านั้นพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นนะไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ง่ายนะ มันยาก แล้วไม่ใช่ดูดีๆจะเข้าใจได้นะ ถ้าทำดีไม่มากพอไม่รู้ ทำดีไม่มากพอไม่สามารถรู้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสในมนาปทายีสูตรว่าผู้ให้ของดีย่อมได้ของดี ผู้ให้ของดีย่อมได้ของดี ของดีอันหนึ่งก็คือมีปัญญาดีที่รู้ว่าใครเป็นมิตรดี ใครจะพาเรา มีองค์ประกอบมีองค์ความรู้ในการประพฤติปฏิบัติให้พ้นทุกข์ให้ได้สุขแท้ดีแท้ไปเป็นลำดับเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยขอยืนยันไม่ง่าย จบปริญญาเอกมายังหาไม่เจอเลยส่วนใหญ่นั้น นี่ไม่ใช่ดูถูกนะ ดูจริงเท่านั้นเอง ฟังทันไหม ทันอยู่นะ ไม่ใช่ดูถูกนะดูจริง จบปริญญาตรีโทเอกนี่ก็ยังหาไม่เจอจะบอกให้ เพราะมันไม่ได้หาเจอด้วยคุณเรียนมากอย่างนั้นหรอก คุณไม่ได้หาเจอด้วยคุณเรียนหนังสือทางโลกมากๆหรอกแต่คุณต้องคุณจะหาเจอเมื่อคุณทำความดีมากๆคุณจะหาเจอเมื่อคุณทำความดีมากๆคุณจะจบชั้นไหนก็ได้คุณจะจบชั้นไหนไม่จบชั้นไหนก็ได้แต่ถ้าคุณจบในการทำความดีมากๆมากๆมากๆจึงจะเจอ จึงจะมีปัญญาเจอว่าใครคือคนดีที่จะพาคุณพ้นทุกข์ได้ไม่งั้นไม่มีทางเจอ จึงไม่ได้ง่ายเลยที่จะรู้ว่าใคร จะมีองค์ความรู้มีองค์ประกอบที่จะพาพ้นทุกข์ได้ โอ้คนในโลกถึงได้ทุกข์ไง ถึงได้ทุกข์ นั่นแหละสัจธรรมเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องโอ้สื่อสารออกไปเส้นทางพ้นทุกข์อยู่ตรงไหนองค์ประกอบองค์ความรู้ที่จะพาพ้นทุกข์ได้อยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วก็ น่าเชิญชวนให้ไปเรียนรู้ฝึกฝน น่าชีวิตก็จะได้พบทางไม่เช่นนั้นก็ไม่พบทาง นะ